พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อะไรคือสาเหตุของการทำบาป เมื่อโยชูวาผู้นำอิสราเอลที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าได้ตายจากไป พระเจ้าได้ประทานผู้วินิจฉัยมาช่วยนำชาวอิสราเอล แต่พวกเขากลับไปรับใช้และบูชาพระเท็จเทียมอย่างพระบาอัลของชาวคานาอัน พวกเขาลืมคำสัญญาที่ให้ไว้เมื่อครั้งได้เข้ามาในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา การทำเช่นนี้คือการละทิ้งพระเจ้าที่มีมาแต่บรรพบุรุษ ซึ่งถือเป็นบาปและขัดสู้พระเจ้า เรื่องนี้ทำให้เห็นความชั่วที่มีรากลึกในใจ พวกเขาได้ทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธ และจำเป็นต้องสั่งสอน พระองค์ทรงทำให้พวกเขาต้องพ่ายแพ้ต่อศัตรู พระองค์ปรารถนาให้พวกเขาได้สำนึกชดเชยบาป เพราะพระองค์ยังทรงรักชนอิสราเอล จึงปรารถนาที่จะช่วยให้พวกเขาได้กลับมาเป็นประชากรที่ดีอีกครั้ง พระองค์ไม่ได้เกลียดชัง แม้พระเจ้าจะประทานผู้วินิจฉัยมาเพื่อช่วยแนะนำสู่หนทางที่ถูกต้อง พวกเขาก็ไม่ได้เชื่อฟัง การนำฝ่ายจิตให้หันกลับมาหาพระเจ้าจึงเปล่าประโยชน์สำหรับพวกเขา พวกเขาคิดเพียงแต่คนที่จะมาต่อสู้เพื่อช่วยให้พ้นจากศัตรูเท่านั้น พวกเขามองไปไม่ถึงพระเจ้า ผู้ทรงเป็นเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหลาย ทุกวันนี้คริสตชนหลายหลายคนก็เป็นเช่นนี้ พวกเขาคิดถึงเพียงเรื่องของวัตถุที่จะต้องได้มา เพื่อจะทำให้ตนมีชีวิตที่สุขสบาย ดังนั้นเมื่อต้องลำบากจึงมีความหวังเพียงทางวัตถุ ซึ่งแม้จะได้รับมาก็ไม่ได้ช่วยให้ได้ดีโดยตลอด เพราะอย่างไรเสีย วัตถุเหล่านั้นก็ตอบสนองได้เพียงชั่วเวลาหนึ่งเท่านั้น หากพวกเขาได้พิจารณาถึงสาเหตุแท้จริงที่ทำให้ต้องมีความทุกข์แล้ว เขาจะพบว่าทุกคนต้องมีความสำนึก เพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงภายในตนเองก่อน จึงสามารถเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน และเห็นหนทางในการดำเนินชีวิตที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน การที่พระเจ้าทรงประทานผู้วินิจฉัยนั้น ก็เพื่อพระองค์จะทรงช่วยพวกเขาได้ โดยผ่านทางผู้วินิจฉัยเหล่านั้น พระองค์จะทรงสอนและแนะนำ หากพวกเขาได้ฟังและปฏิบัติตาม พวกเขาก็จะได้อยู่ในความสุขกับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงฟังเสียงคร่ำครวญของผู้วินิจฉัย และทรงช่วยด้วยความเมตตาสงสาร แต่ประชากรทั้งหลายก็กลับไปทำความชั่วร้ายที่มากยิ่งกว่าเดิม เมื่อผู้วินิจฉัยได้ตาย เราคริสตชนต้องตระหนักในความจริงนี้ หากเราได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้าเมื่อต้องเผชิญความยากลำบาก เราก็ต้องไม่หลงไปกับสิ่งไม่ดีเมื่อได้รับความสบายแล้ว การที่ประชากรไม่เคยหยุดทำบาป ก็มีสาเหตุมาจากตัวของพวกเขาเอง พวกเขามีธรรมชาติที่ชั่วร้ายภายในจิตใจ ดื้อดึงไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เป็นเหมือนเมื่ออยู่ในถิ่นทุรกันดาร ไม่ได้มีการเรียนรู้จากพระเจ้าที่จะมาพัฒนาตนเองให้มีจิตใจที่สูงขึ้น การได้เข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญา เป็นเพียงแค่การย้ายที่อยู่เท่านั้น ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในหัวใจเลย พวกเขาไม่ได้รู้สำนึกพระคุณ หรือทำดีตอบต่อพระเมตตารักของพระเจ้าเลย สิ่งที่เราต้องเรียนรู้อย่างลึกซึ้งก็คือ ในชีวิตจริง ความศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่มีสถานที่อันสวยงาม มีราคาแพง หรือดีพร้อมภายนอกทุกอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญคือหัวใจของคนที่เปี่ยมความเชื่อ และมีการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจอย่างแท้จริงและตลอดเวลา เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นในทุกลมหายใจ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้มีความสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้า ขอพระคุณที่ทรงช่วยเราเสมอมา ขอให้เราได้ยึดมั่นในพระองค์ ไม่หลงไปกับสิ่งที่จะมาผจญทั้งหลาย
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น แห่งชีวาแห่งพระบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด